ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและ อี ผิวสวยด้วยวิพาดา ลูกชิ้นโกเด้งและลูกชิ้นโฮเด้ง
นี่ซื้อน้ำมันเครื่อง
อืม
พี ที แมกนิตรอนห้าแกลลอนสี่กระต่าย
ได้สิคะเดี๋ยวไปส่งให้ที่อู่นะ
อุ้ยแบกคนเดียวไหวเหรอ
<laughs> ไม่ได้แบกคนเดียวหรอกค่ะพอดีมีแฟนเยอะเดี๋ยวให้แฟนเนี่ยมาช่วยขนไปส่ง้
โอ ยสวยมากเลยจ้า
แน่นะสักครู่นะคะ
ค่ะ
อืม ฮัลโหล พี่อามกรกันเหรอคะอะไรนะจะชวนหนูไปทานข้าวอุ้ยเขาขอเช็คคิวก่อนนะ
เนี่ยอย่ามัวแต่คุยโทรศัพท์เพลินไปส่งให้ฉันด้วยนะ
ได้ค่ะ
ห้าแกลลอนนะ
โอเคโอเค
แบกมาคนเดียวให้ไหวอ่ะโอเค
ค่ะ
โอ้ย ฉัตรมณี คิดถึงจังเลยไม่เจอกันตั้งนานสบายดีไหม
ก็ช่างไม้อะแก
คืออะไรวะช่างไม้
เรื่อยๆไงยะ
มุกแกเนี่ยนะลึกจริงๆเลย
อืม
นี่ว่าแต่เมื่อกี้ฉันเห็นแกดูเลขมีเลขอะไรน่าสนใจบ้างบอกฉันบ้างสิ
โอ้ยถ้าพูดถึงเลขนะมีแน่นอนเพราะเมื่อคืนเนี้ยฉันเพิ่งฝันเห็นสองตัวจัดจ้า
ฝันเห็นเลขเลยเหรอ
ฝันเห็นลูกหมาสองตัวจัดจ้า
อย่างเงี้ยมันต้องโดนช่างไม้
อะไรของแก
<laughs> ก็เลื่อยๆไงเลื่อยปากแกให้แหกเลยดีไหมฮะ ฮะ
ฉันไม่กลัวเพราะว่าฉันเฉาะมาแล้ว
แกเจาะมาแล้วเหรอ
ใช่
ว้ายฉัตรมณีหมอเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยแก
ฉันก็เฉาะมาแล้ว หมอเดียวกันปะเนี่ย
หมอผีอะสิมึงอะ
อยากคาย